สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนที่มากกว่า 100,000 นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ โดยคุณครูนะคะ คุณครูวิภา มูลบรรจงค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเรียนนะคะ ครูอยากให้นักเรียนมาทบทวนสูตรคูณก่อนค่ะ วันนี้มาท่องสูตรคูณแม่เก้ากันนะคะ ท่องเลยค่ะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 9 10 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108 ท่องได้กันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่องได้แล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะนะคะ การบวกจำนวนนับโดยการตั้งบวกนะคะ นักเรียนเคยเรียนการตั้งบวกมาแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของเราจะเรียนจำนวนที่มากกว่า 100,000 ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะจากตัวอย่างนี้นะคะ 4,679,135 บวกด้วย 468,437 เท่ากับเท่าไหร่ มาดูกันเลยนะคะ ขั้นที่ 1 ทำยังไง ขั้นที่ 1 ก็เขียน 4,679,135 แล้วก็เขียน 468,437 นะคะ ในบรรทัดต่อมา โดยเขียนหลักเป็นไงกันคะ ให้ตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบก็ตรงกับหลักสิบ หลักร้อยก็ตรงกับหลักร้อย หลักพันให้ตรงกับหลักพัน หลักหมื่นตรงกับหลักหมื่น หลักแสนก็ตรงกับหลักแสน และก็หลักล้านเขียนมาเลยค่ะ อย่าลืมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวกด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ ต่อไปเลยค่ะ เมื่อเขียนหลักตรงกันแล้ว ใส่เครื่องหมายบวกแล้ว ขั้นที่ 2 เริ่มบวกเลยค่ะ เริ่มบวกทางไหนก่อน ทางขวามือก่อน คือหลักหน่วยก่อนนะคะ เอามาดูขั้นที่ 3 เลยค่ะ ขั้นที่ 3 หาผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไป มาช่วยกันบวกเลยนะคะมาดูเลยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน คือเท่าไหร่คะ 5 บวก 7 ใช่ไหมคะ 5 บวก 7 ได้ 12 ใส่อะไรคะ ใส่ 2 ทด 1 10 ในหลักถัดไป ต่อไปค่ะหลัก10 30บวก30ได้60ทดอีก1 10กลายเป็น70ก็ใส่เลข7นะคะต่อไปหลักร้อยค่ะ100บวก400ได้เท่าไหร่คะ500ใส่เลข5นะคะต่อไปหลักพัน 8,000 บวก 6,000 9โทษค่ะ 9,000 บวกด้วย 8,000 ได้เท่าไหร่คะ 9,000 บวก 8,000 ได้ 17,000 ก็ใส่เลข7ทดไว้1ในหลักหมื่นค่ะต่อไปค่ะหลักหมื่น 70,000 บวก 60,000 ได้ 13,000 ทดอีก 10,000 กลายเป็น 14,000 ก็ใส่เลข4ทด1ในหลักแสนนะคะต่อไป 400,000 บวก 600,000 ใช่ไหมคะ 600,000 บวก 400,000 เท่ากับเท่าไหร่คะ 10 แสนใช่ไหมคะทดอีก1เป็นเท่าไหร่คะ11 แสนก็ใส่1ทด1ในหลักล้านค่ะต่อไป4ล้านทดอีก1ล้านกลายเป็น5ล้านค่ะคำตอบคือเท่าไหร่คะเนี่ย 5,147,572 นั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ 3,456,748 บวกด้วย 637,865 เท่ากับเท่าไร นะคะ ขั้นแรกตั้งเลยค่ะตั้งหลักให้เป็นไงกันตรงกันอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะคะเริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยก่อนคือ8บวก5ได้ เท่าไหร่คะ13ใช่ไหมคะใส่3ทด1ในหลัก10ใช่ไหมคะต่อไปหลัก10ค่ะ40บวก60ได้10 10ใช่ไหมคะทด1กลายเป็น11 10ก็ใส่1ทด1ในหลักร้อยนะคะต่อไปหลักร้อย700บวก800ได้1500บวกทด1กลายเป็น1600ก็ใส่เลข6ทด1ในหลักพันค่ะ 6,000 บวก 7,000 ได้ 13,000 ทด1กลายเป็น 14,000 ใส่เลข4ทด1ในหลักหมื่นนะคะต่อไปค่ะ 50,000 บวก 30,000 ได้ 80,000 ทดอีก1กลายเป็นเท่าไหร่คะ 90,000 ใส่เลข9ค่ะต่อไปหลักแสนค่ะ 400,000 บวก 600,000 ได้ 10 แสนก็ใส่0ทด1ในหลักล้านนะคะต่อไปค่ะ3ล้านบวก1ล้านกลายเป็น4ล้านคำตอบคือเท่าไหร่คะเนี่ย 4,094,613 นั่นเองนะคะ นักเรียนทำบวกได้แล้วสรุปเลยค่ะสรุปวิธีการตั้งบวกนะคะขั้นที่1เขียนตัวเลขแสดงจำนวนโดยวางหลักเป็นไงกันคะให้ตรงกันขั้นที่2เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะขั้นที่3หาผลบวก ในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ การบวกนักเรียนทำได้แล้วมาดูการลบเลยค่ะ การลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะ การลบที่มีจำนวนหลายหลัก 2 จำนวน ใช้วิธีนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยนำตัวลบไปลบออกจากตัวตั้ง ถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ต้องกระจายตัวตั้งในหลักถัดไปที่อยู่ทางซ้ายมือ มารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ 6,548,145 ลบด้วยเท่าไหร่คะ 322,6,543 เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งคือเท่าไหร่คะ 6,548,145 ตัวลบคือ 326,543 นะคะ หาผลบวกเลยนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ และอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบ ลบตั้งแต่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลข 5 ลบออกจาก 3 5 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ก็ใส่เลข 2 ต่อไปหลัก 10 เท่าไหร่คะ 40 ลบ 40 เหลือ 0 ก็ใส่ 0 ค่ะ ต่อไปหลักร้อย 100 ลบ 500 ได้ไหมคะ ลบไม่ได้เพราะ 100 ทำอะไรคะ น้อยกว่า 500 ต้องกระจายหลักพันมาใช่ไหมคะ หลักพันนะคะ หลักพันเป็นเลขอะไร 8 นะคะ กระจายมา 1,000 ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ 1100 เลข 8 ก็เหลือเท่าไหร่คะ 7,000 นั่นเอง ต่อไป 1100 ลบ 500 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 600 ต่อไปค่ะ หลักพัน 7,000 ลบ 6,000 เหลือ 1,000 ต่อไปหลักหมื่นค่ะ 40,000 ลบ 20,000 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 20,000 ใช่ไหมคะ หลักแสนก็คือ 500,000 ลบ 300,000 เหลือ 200,000 ค่ะ 6 ไม่มีตัวลบก็ใส่มาเลยนะคะ ตอบเท่ากับ 6,221,602 ค่ะ มาดูกันก่อนเลยนะคะว่าตอบถูกหรือเปล่านะคะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ โดยทำยังไง เอาผลลบตั้งนะคะ ผลลบคือ 6,221,602 ตั้งบวกด้วย ตัวลบคือเท่าไหร่คะ ตัวลบคือ 26,543 นะคะ บวกกันแล้วเท่ากับอะไรคะเนี่ย 6,548,145 เราจะเห็นว่าเป็นไงคะ ผลบวกเท่ากับอะไรคะ ตัวตั้งพอดีเลยนะคะ ดังนั้น 6,548,145 ลบด้วย 326,543 เท่ากับ 6,221,602 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ การลบที่มีจำนวนหลายหลัก2จำนวนนะคะ ใช้วิธีนำจำนวนที่มีอยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยนำตัวลบไปลบออกจากตัวตั้ง ถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ ต้องกระจายตัวตั้งที่อยู่ในหลักทางซ้ายมือมารวมกับในหลักนั้นนะคะ เอามาดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ 6,079,356 ลบด้วย 1,564,273 เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งคือ 6,079,356 นะคะ ตัวลบคือ 1,564,273 นั่นเองนะคะ มาตั้งลบเลยค่ะ ตั้งหลักให้เป็นไงกันตรงกันนะคะ เขียนเครื่องหมายลบและมาเริ่มลบตั้งแต่หลักไหนก่อน หลักหน่วยก่อนคืออะไรคะ 6 ลบ 3 6 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 เก่งค่ะ ต่อไป 50 ลบ 70 ได้ไหมคะ 50 ลบ 70 ไม่ได้ เพราะ 50 น้อยกว่า 70 ต้องกระจายหลักร้อยใช่ไหมคะ 300 กระจายก็เหลือ 200 จาก 50 ก็กลายเป็น 10 50 ใช่ไหมคะ 10 50 ลบ 70 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 80 นั่นเอง ต่อไปหลักร้อย 200 ลบ 200 เหลือ 0 นั่นเอง ต่อไปหลักพันค่ะ 9,000 ลบ 4,000 เหลือ 5,000 นะคะ ต่อไปหลักหมื่น 70,000 ลบ 60,000 ก็เหลือ 10,000 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะหลักแสน 0 แสนลบ 5 แสนลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้เพราะ 0 แสนน้อยกว่า 5 แสน ต้องกระจายหลักล้าน หลักล้านเป็น 6 ล้านกระจายเหลืออะไรคะ 5 ล้านจาก 0 แสนก็กลายเป็น 10 แสนใช่ไหมคะ 10 แสนลบ 5 แสนเหลือ 5 แสนนั่นเอง ต่อไปหลักล้าน 5 ล้านลบ 1 ล้านก็เหลือ 4 ล้านนั่นเอง คำตอบคือเท่าไหร่คะ 4,515,083 นั่นเองนะคะ มาดูตรวจคำตอบกันเลยค่ะ ตรวจคำตอบโดยหาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ โดยนำผลลบเป็นตัวตั้งนะคะ ผลลบคือเท่าไหร่ 4,515,083 บวกด้วยตัวลบคือ 1,564,273 บวกมาแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะเนี่ย 6,079,356 นะคะ เท่ากับอะไรตัวตั้งพอดีใช่ไหมคะ ดังนั้นเป็นคำตอบที่เป็นไงคะ ถูกต้องนั่นเอง สรุปการลบจำนวนที่มีหลายหลักที่มีการกระจายนะคะ การลบจำนวนที่มีหลายหลัก2จำนวนนะคะ ใช้วิธีนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวมาลบกัน โดยนำตัวลบไปลบออกจากตัวตั้งถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายตัวตั้งในหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นนะคะ นักเรียนทำการบวกและการลบได้แล้วนะคะ มาดูใบงานเลยค่ะ ใบงานที่ครูให้ไป คือใบงานที่ 2.1 และ 2.2 นะคะ 2.1 ให้นักเรียนหาผลบวกและผลลบนะคะ โดยวิธีการตั้งบวกและตั้งลบนะคะ ส่วนใบงาน 2.2 ให้นักเรียนหาคำตอบโดยการประมาณค่านะคะ หาคำตอบมานะคะ อย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูนะคะ วันนี้ พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ